ฮัลโหลทุกคน วันนี้จะพาไปกินร้านอึ้งเอี๊ยะหลีที่บางพระกันนั่น นี่คือต้องเว้นการออกเสียงมากเลยนะ เพราะว่ากลัวจะออกเสียงผิดเออคืออาหารร้านนี้มันจะเป็นสไตล์แบบอาหารจีนแต้จิ๋วอะมันโต๊ะจีนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่กระเพาะหมูคือเลิศมากจะบอกให้ เอาจริงคือมันนิ่มมากแบบมันไม่เหนียวแล้วก็ไม่เหม็นสาบเลยสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ คือถ้าใครที่ไม่ชอบเครื่องในเนี่ยอยากให้เปิดใจเลยร้านเนี้ยเลิศจริง และคืออีกเมนูที่อยากให้ลองคือผัดหอยลาย ไม่เหม็นไม่มีดินไม่มีคาวจ้า นี่ขอโชว์หอยสักนิด อืม อยากจะบอกว่าร้านนี้เขาเปิดมามากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว เพราะงั้นเนี่ยจริงๆคือเชื่อได้เลยว่ามันอร่อยแซ่บจริงๆ ส่วนเมนูนี้คือเมนูกระเทียมผัด ทะเลมั้ง ไม่รู้แต่ว่าอร่อยมากมึง คือกุ้งก็สด ปลาหมึกก็สด คือเครื่องพริกไทยเขาก็ถึงอะแบบมันกินแบบ happy มาก ส่วนเมนูสุดท้ายที่เราสั่งนะก็คือต้มยำหัวปลา คือมันเลิศมากแก คือแซ่บ ไม่เหม็นคาว ไม่เผ็ดมาก เปรี้ยวแบบ เลิศอะ คือไม่ได้กินต้มยำแบบนี้มานานมากเลยจริง อยากให้ทุกคนไปลองนะจ๊ะ
แล้วคือจะบอกว่าร้านเนี้ยคือราคาก็โอเค
แต่คือร้านเปิด สิบเอ็ดโมงไง ถ้าเกิดว่าหิวข้าวอ่ะ ก็คือต้องเตรียมท้องมาหน่อยนะ เพราะอาจจะต้องรอ